แล้วถ้าคุณกำลังตามหารถน่ารักน่ารักสักคันหนึ่งในงบ 4,000 ต่อเดือน เฮ้ย คันนี้ตอบโจทย์นะ ตัดสดก็แค่ 200,000 เอง ตอบโจทย์สุดๆสำหรับใครที่เป็นสาย eco car สายประหยัดอยากได้รถเล็กๆสักคันหนึ่งแต่งวดต้องถูกด้วย นี่เลยค่ะ งวด 4,000 239,000 เป็นรถที่ปุกปิงน่ารักเลยนะคะ อย่างแรกเลยเรื่องของสีจะได้เป็นสีขาวแบบนี้ เดิมๆทั้งลำเลยนะคะย้ำว่าเดิมๆทั้งลำช่วยประหยัดน้ำมันได้เยอะเลย และที่สำคัญเลยนะคะ ก็ปุกปิกน่าใช้งานมากๆนะคะ เดิมๆเนาะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในเมืองที่การจอดรถเนี่ยค่อนข้างมีจำกัดนะคะ คุณก็ไม่ต้องไปแย่งที่จอดรถใหญ่ๆเหมือนคนอื่นเขาอีกต่อไป เพราะคันนี้เนี่ยช่วยกันได้เยอะเลยค่ะ นี่แล้วไม่จุกจิกด้วย รถยนต์คันนี้เป็นรถยนต์ปี 2017 นะคะ สีเดิมๆเลย แล้วที่สำคัญเนี่ยเห็นแบบนี้นะ วิ่งแค่ 70,000 กิโลเอง ลองมาคำนวณดูค่ะเนี่ยไมล์วิ่งโคตรน้อยเลย กุญแจทุกอย่างเป็นกุญแจแบบImmobilizer มีในส่วนของออปชันต่างๆ ครบครันนะคะ แล้วที่สำคัญเลยคือเจ้าตัวนี้ค่ะ ซึ่ง ใช้งานดีมากๆ เปิดเครื่องแล้วนะคะ ก็มีเบรก ABS ขึ้นให้นะคะ นี่บอกเลยว่าเบรกอยู่ๆแน่นอนนะคะพวงมาลัย multifunction ก็เชื่อมต่อกันบลูทูธได้นะ เห็นไหมเอ่ย ต่อพอร์ต USB หรือว่าใส่ DVD ก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็ได้เลย เอ้ย อันนี้มันดีนะว่าไปเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ซึ่งงวด 4,000 เกียร์ออโต้เนี่ยคุ้มค่า น่าใช้งานมากๆ คันนี้ใครมีเงินเดือนสัก10,000ก็คันนี้คนเดียวได้ไม่ต้องใช้คนค้ำได้แล้วนะคะ ได้รถแบบนี้สวยๆไปเลย และแน่นอนจะย้ำอีกหนึ่งรอบว่าประหยัดน้ำมันมาก ถ้าคุณอยากเป็นเจ้าของรถยนต์คันนี้ครบจบที่ 239,000 งวดก็แค่ 4,000 ต่อเดือน เอ๊ะ เงินเดือนเริ่มต้นแค่10,000ทำงานเริ่มต้นสักประมาณ 4 เดือนก็ออกคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำได้แล้วนะคะ แล้วคุณล่ะคะ ถูกใจหรือเปล่า คันนี้พร้อมเลยนะ ประหยัดน้ำมันด้วย มาเลยค่ะศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์รออยู่ค่ะ ส่งฟรีทั่วไทยทำสัญญากันฟรีทั่วประเทศเลย จบแน่นอนที่นี่